ครับ สวัสดีครับเรามา ในส่วนของ แลบต่อไปนะครับ จะอยู่ใน 02 filter visualization นะครับ อันนี้ก็จะในเรื่องของการกรองข้อมูลภาพนะครับ ทำ image collection นะฮะซึ่งได้กล่าวไว้แล้วใน playlist 1 แต่ทีนี้ลองมาดูกัน เป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่จะไปในเรื่องของ machine learning ตรงนี้นะครับ นี้เราเอา บริเวณที่เป็นพิษณุโลก อันนี้ก็มีพิกัดนะครับ longitude latitude นะครับของ จุดนี้ได้มาจาก Google Map นะแล้วก็เราใช้ Sentinel 2 นะครับใน lab นี้ แล้วจากนั้นเราก็ทำการกรองนะขออนุญาต copy เลยนะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไป เดี๋ยวนะ copy ตรงนี้ copy ไอ้ตรงนี้ นี่คือ step ที่1นะครับ ตรงนี้ขอไปตรงนี้ ใช้ ตรงนี้นะครับจากเซน2เนี่ยแล้วก็ ช่วงปี 2019 เนี่ยเดือน 7 2021 09กรองโดยใช้พิกัด campus แล้วก็ซอสเมฆแล้วก็เอาภาพแรกนะครับจากนั้นก็ปริ้นออกมาดูก่อน นะครับถ้านิสิตทำก็ขอให้ step by step อย่างนี้นะฮะแล้วปริ้นออกมาดูข้อมูล นี่ก็ เดือนพฤศจิกายนนะวันที่ 26 นะครับ ก็ตรงนี้มี 16 band นะครับของ Sentinel หรือที่ถึง band ถึง 12 เนี่ยโอเค อันนี้คือ band ที่เป็น band ภาพนะครับ อันนี้ก็เป็น QA ไป เป็น Quality Assessment ไปนะครับ ทีนี้เรามาในส่วนของ การกำหนดค่าที่จะแสดงนะครับเราต้องการแสดงเป็นผ้าสีจริงนะ สีจริงแล้ว copy ตรงนี้ใน คลิปก่อนๆนะครับ ต้นของ playlist ชุดที่ 2 ชุดนี้ เรากำหนดในตัว map add layer เลย แต่อันเนี้ยเรามากำหนดเป็นตัวแปรข้างนอกนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวแปร true color เนี่ยไปใส่ตรงนี้เลย ว่า band อะไรที่เราต้องการผสมนะครับ red green blue แม่สี red green blue โดย band 4นะครับ band red เอาไปใส่ red band 3 green เอาไปใส่ green blue เอาไปใส่ blue นะครับ แล้วก็ค่าต่ำสุดสูงสุดที่ต้องการแสดง แล้วก็ add map เข้าไป ก็จะกลายเป็น แผนที่ true color ตรงนี้ true color นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมานี่คือสีจริงนะครับ เราเห็นว่ามันมีพื้นที่เปิดโล่งอยู่ แล้วก็บริเวณแถวนี้ แถว ดอนทองวังทองนะครับดอนทองเนี่ยตำบลนะฮะ แล้วก็ วังทองตำบลวังทองนะครับ แถวนี้ อำเภอวังทองนะครับแล้วก็มีถนนรุทเวลไป นะครับถ้าไปตรงนี้ก็จะกลายเป็นเนินมะปรางอันนี้ตรงนี้ก็บางกระทุ่มนะครับผ่านวังพิกุลไปนี้ก็ได้นะครับ นี่มอนเรศวรอยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วก็มีแม่น้ำ น่านแล้วก็แม่น้ำยมไหลมาจากบางระกำนะครับ อำเภอพิษณุโลกอำเภอ บางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับโลกก็มี2แม่น้ำใหญ่ๆนะ โอเค จากนั้น <coughs> เราก็ได้ละวิธีทำให้มันกำหนดค่าพารามิเตอร์โดยง่ายโดยเป็น กำหนดแบบนี้นะครับพารามิเตอร์ เป็นตัวแปรนี้เราต้องการสีเท็จนะครับเพื่อที่จะเห็นได้ชัดมากขึ้นในเรื่องของพืชพันธุ์ว่าสีเขียวนี่มัน เห็นไม่ค่อยชัดเนาะ ถ้าสีแดงเนี่ยเห็นชัดกว่า เราก็เอามาตรงนี้ก็คือ อินฟราเรดใส่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ band 4ก็เป็น red นะครับ band 3ก็เป็น green นะครับก็ใส่เป็น false color ไปเนี่ย false color นะครับตรงนี้ตรงป่าบริเวณของเนี่ยแถววังนกแอ่นแถวตรงเนี้ยปลูกสวนยางกันนะครับ พื้นที่ป่า ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็เห็นพื้นที่ที่มัน ไม่ทำการเกษตรละอันนี้ก็เป็นเปิดโล่งตรงนี้ นะครับ ไม่มีสีแดงนะครับ ไม่มีสีแดงตรงนี้ อันนี้จะอยู่ในรอยต่อระหว่างสุโขทัยพิษณุโลกจะเป็นพรหมพิรามนะครับพรหมพิราม โอเค ทางฝั่งนี้จะแล้งนะครับเนื่องจากว่าไม่ ได้มีเขต ไม่มีชลประทานที่ครอบคลุมนะแต่ส่วนยมน่านเนี่ยระหว่างยมน่านเนี่ยจะมีชลประทานนะครับ น้ำน่านนี่น้ำเยอะนะครับ ยังมีเขื่อนแควน้อยเราก็มีนะฮะ ตรงนี้ เนี่ยอันนี้คือขวดเขื่อนแควน้อยนะครับ <coughs> มีเมืองสองแควนะครับเมืองสองแควก็มีแม่น้ำน่านกับแม่น้ำแควน้อยนะครับไหลมาบรรจบกัน อยู่นะฮะก็เนี่ยทำให้บริเวณเนี้ยปลูกพืชผักอะไรได้นะครับ แต่ตรงเนี้ยอันนี้คือพฤศจิกาเนาะพฤศจิกาเนี่ย ตรงเนี้ย ดินยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับก็ยังปลูกพืชผักได้แต่ถ้าเป็น ในส่วนของเมษาแล้วก็ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยก็จะไม่มีนะครับแต่ตรงนี้เราเห็นได้ชัดเลยตรงนี้ไม่มีพืชพันธุ์นะครับทางฝั่งอันนี้สาย11อันนี้คือ สายเก่านะครับ พหลโยธิน สายเก่านะครับมาจากสากเหล็ก ทางพิจิตรนะครับวิ่งเข้ามาเนี่ยที่จะไปที่วังทองนะ ทีนี้เราเห็นตรงนี้ละ เรามาทำอะไรต่อเราทำต่อไปก็จะเป็น NDVI นะครับที่จะ step ที่2เนี่ย เดี๋ยวเราจะ copy ภาพมาให้นะครับ copy code เลย copy code อันนี้คือ NDVI ที่เรา copy มาเราจะอธิบายตรงนี้ก็คือ เฉพาะบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้นะ อันเนี้ย เราต้องทำการกำหนดค่าพารามิเตอร์ตัวแปรก่อนนะครับโดยใช้ NDVI นี่เป็นตัวแปรที่เราต้องการผลแล้วก็ image นี่ก็คือ Sentinel 2 แล้วก็ dot method expression ตรงนี้จะเป็น สูตรนะครับถ้าเราเปลี่ยนสูตรไป อันนี้ NDVI มันง่ายถ้าเป็น NDWI นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้สูตรไหนแล้วก็มา expression ตรงนี้แล้วก็มาอธิบายใน dictionary ตรงนี้นะครับก็คือ red คืออะไร red ตรงนี้คืออะไร near infrared คืออะไร blue โอเค blue เราไม่ใช้ blue เราไม่ใช้ ก็ลบ blue ไป นะครับ ตรงนี้ก็แล้วก็มาแสดงผลนะครับเดี๋ยวเราดูผลของเรามันจะเป็นภาพขาวดำเฉยๆนะครับเป็น gray scale gray scale ไล่เฉดสีนะตั้ง NDVI ก็คือ0ลบลบ1จนถึง1แต่ทีนี้เรา ไอ้พวกลบมากๆมันไม่มีเราก็เอาลบ 0.3 แล้วก็ถึง 1 เห็นไหมตรงนี้บริเวณนี้ที่บอกว่าบริเวณป่า นะครับตรงแถววังทองเนี่ย เราเห็นว่า นี่มันจะ นะมันจะสอดคล้องกับบริเวณที่มันเป็นสีขาวเนี่ยสว่างๆเนี่ยกับบริเวณที่พืชพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์นะครับกับบริเวณเปรียบเทียบกับบริเวณนี้นะครับแถวพรหมพิรามเนี่ยนะครับที่เขามีการเก็บเกี่ยวพืชผลแล้วมีพื้นดินเปิดโล่งเนี่ยจะเป็นสีดำๆเห็นไหมแล้วกับบริเวณไอ้สองอันเนี่ยอันนี้คือบึงตะเคงกับบึงละมานที่อยู่ใกล้กัน เป็นเครือข่าย โครงการในบางระกำโมเดลนะครับจัดการน้ำหน่วงน้ำเพื่อไม่ให้ไปยังพื้นที่ด้านล่างนะครับลุ่ม เร็วนะเร็วมากนักนะครับเนื่องจากว่าลุ่มน้ำสุโขทัยเนี่ยนะครับหรือน้ำยมเนี่ยน้ำยมนะไม่มีเขื่อนก็เลยต้องทำแหล่งกักเก็บตรงนี้เป็นระยะระยะ นะครับ โอเค เห็นไหมฮะว่าตรงนี้เป็นสีดำแสดงว่า มันมีพื้นที่เปิดโล่งตรงนี้อยู่แล้วถ้ามองเป็น อันเนี้ยก็จะมองได้นะครับแต่ว่าไม่ชัดเท่าไหร่ไม่ชัดเท่ากับเราทำ NDVI กับสีผสม สีผสมเท็จนะครับเห็นได้ชัดเลยนะแต่ทีนี้ มันก็ยังมองช่วยกันมองของเราได้ไม่มากนักนะครับถ้าเอาภาพขาวดำมาแสดงอย่างเงี้ยภาพ grayscale เนี่ย เราเอาภาพตรงนี้มาดีกว่านะครับมาทำก็ทำเป็นการผสมสีไปเรียบร้อยละมี palette นะครับ copy มาเลยนะ palette ตรงนี้นะครับ โดยที่ palette ตรงเนี้ย ใช้ NDVI ที่คำนวณได้ตรงนี้แล้วก็ min max นะครับแล้วก็ palette กำหนด brown red yellow green ถ้ามันเป็นสี green เนี่ยก็แสดงว่ามันเข้าใกล้1 yellow ก็เข้าใกล้ green เข้าใกล้1เหมือนกันนะครับ เราก็ ไปตรงนี้ ซูมเข้าไป นะครับ นี่น้ำน่านนะน้ำน่านนะครับ นี่ ถ้ามันเป็นสีแดงๆแสดงว่า ค่า NDVI เนี่ยมันต่ำนะครับมันต่ำเราลองกดถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยแสดงว่าค่า NDVI เนี่ยมัน สูง เราลองกดตรงบริเวณป่าบริเวณนี้ เราก็จะเห็นว่าค่า NDVI ที่ได้เนี่ย 0.7 เลยโอ้โหสูงนะครับถ้าเป็นสีเหลืองๆบ้างล่ะกดสีเหลืองๆพิกเซลสีเหลืองๆสีเหลืองก็จะต่ำลงมานี่คือ 0.5 ถ้าสีแดงล่ะ สีแดง NDVI ก็ 0.12 ก็คือเป็นพื้นที่ ที่ สีแดงเห็นไหมฮะสีแดงก็เป็นพื้นที่อย่างเงี้ยเปิดโล่งนะครับ ถ้า brown คือ น้ำตาลนะน้ำตาลเนี่ยก็ต่ำมากไปอีกนะครับเข้าใกล้-0เนี่ยเลยลบ 0.3 พวกนี้เลย นะครับต่ำมากๆเลย brown คือตรงนี้นี่คือแหล่งน้ำเนี่ยนะฮะ นี่คือ brown กด brown แหล่งน้ำตรงนี้ ลบเลยนะครับติดลบ นี่ฮะ ก็ เราสามารถใช้ดัชนีพืชพันธุ์นะครับอื่นๆได้เราลอง search ดู เนี่ยอย่างเนี้ยอย่าง NDWI นะครับใน Custom Script เนี่ยของ Sentinel นะฮะก็จะมี ว่าถ้า Sentinel 2 ต้องใช้ band อะไรนะครับ 03 จนถึง 08 ลบ 08 แล้วก็หารด้วย 03 band 3บวก band 8 นะครับ band green กับ near infrared ที่จะใช้นะครับก็สามารถมา define ได้เพื่อที่จะหา NDWI นะครับ NDWI ก็จะได้อย่างนี้นะครับความชื้น บริเวณที่เป็นน้ำเนี่ยน้ำก็จะชัดเจนเลยสีก็จะสีน้ำเงินนะครับ ทำขอบเขตพื้นที่น้ำได้นะ หรือว่า ไอ้ตรงนี้นะครับเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน นิสิตก็ลองดูนะครับว่าทำ NDWI ดูนะครับ เพื่อหาพื้นที่ หรือจะเป็น ตรงนี้เป็น list นะครับผมลอง search ดู list of spectral index for Sentinel กับ Landsat นะครับ ก็จะมีเยอะเลยนะครับในส่วนของ EVI ก็มีนะครับ EVI เนี่ย นะครับปรับปรุงมาจาก NDWI นะครับใช้ในบริเวณที่เป็นพื้นที่ป่าหนาแน่น dense vegetation เพื่อที่จะ ดูเรื่อง ติดตามเรื่อง ความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์นะครับอันนี้คือสูตรของมันซึ่งยุ่งพอสมควร นะครับ แล้ว อย่างเราจะดูปริมาณ น้ำในพืชพันธุ์นะครับ NDMI เนี่ยใช้ดูได้นะครับของ USGS เลย Near Infrared ลบ Short Wave นะครับก็คือ band Sentinel 2เนี่ยคือ band Near Infrared band 8 Short Wave band 11 ก็ทำสัดส่วนกันก็จะได้ NDMI ดูในบริเวณที่ มี ความชื้นนะครับโดยใช้ band Near Infrared เข้ามาช่วยนะหรือว่า Moisture State Index เราทำสัดส่วนระหว่าง band 11 กับ band 8 ก็คือ Mid Infrared กับ Near Infrared นะครับทำสัดส่วนกัน ก็คือเขาบอกว่าถ้าค่าเนี่ยมันอยู่ในช่วง 0 แล้วก็ จะค่ามีค่า 0 ถึง 3 เนี่ยเป็น common range คือค่าปกติของค่าพืชพันธุ์นะครับ ที่มี green vegetation นะครับ นี่หรือค่าดัชนีการเผาไหม้ NBR เนี่ย ก็เอา near infrared ลบ short wave หารด้วย near infrared บวก short wave นะครับ short wave ในที่นี้ก็คือมันใช้ band 12 นะครับ ทีนี้สูตร นะครับลองดูว่าได้ผลไหมแต่ก็ต้องดูเราก็ต้องเลือก palette ดีๆนะค่าสี spectral index นี้นิสิตสามารถ นำไป สร้างใน expression ได้นะครับระบุเป็นสมการแล้วก็ ระบุถึง ไอตัว ค่าแบนที่เราต้องการนะครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ